ค่ะเดี๋ยวท่านคณะกรรมการจะ ได้ชี้แจงนะคะในกระบวนการตัดสินในวันนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางสภาวัฒนธรรมอำเภอที่ได้มาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดศรีสะเกษของเรา แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยก็ว่าได้นะคะสำหรับการแสวเสื้อนะคะนี้เราก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเรา วันนี้ถือว่าเล็กๆน้อยๆที่ได้เห็นนะคะ ที่จริงถ้ามีเวลาอีกมากท่านจะเห็นความสำเร็จของเสื้อที่มีลวดลายที่สวยงามนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ร่วมกิจกรรมที่ฝีมือนะคะ รักษาไว้ เพราะว่านี่คือเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดศรีสะเกษของเราจริงๆ ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจหน่อยค่ะ นะคะ มีทุกรุ่นเลยนะคะ ผู้สูงวัย วัยกลางคนแล้วก็วัยรุ่นนะคะ ซึ่งถือว่าสองท่านที่ทำมาในวันนี้ เราก็ถือว่า3 ชั่วโมงนี้ใช้เวลาที่รวดเร็วมาก แต่เราก็ได้เห็นถึงความ เรียกว่ามีฝีมือ มีความประณีต มีความสวยงามที่เกิดขึ้นบนเนื้อผ้านะคะ ปีหน้าเราคงจะมีการประกวดแน่นอนเลย ซ้อมไว้เยอะๆเลยนะคะ ซ้อมไว้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นปีหน้าเราจะเจอกันอีกในลวดลายที่สวยงามและเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับจังหวัดศรีสะเกษของเรานะคะ ในนามของคณะกรรมการก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอทุกอำเภอที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สำหรับการประกาศผลในวันนี้นะคะพิธีกรนะคะจะประกาศไล่เรียงจากรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะมารองรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ค่ะและรางวัลชนะเลิศนะคะหลังจากนั้นจะประกาศรางวัลชมเชยนะคะและในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญท่านคุณพ่อเกษมสืบเสนนะคะรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนะคะเป็นผู้มอบรางวัลให้แก่ผู้ได้รับรางวัลทั้ง3รางวัลเลยนะคะ ค่ะสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษนะคะเป็นผู้มอบรางวัลให้แก่ผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2รองชนะเลิศอันดับ1และผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ ค่ะ ค่ะ ลำดับนี้นะคะขออนุญาตประกาศนะคะรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะในการประกวดภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะการแสวผ้าประจำปีพุทธศักราช 2565 ในงานมหกรรมรากวัฒนธรรมของดีบ้านฉันค่ะงานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษนะคะณเวทีกลางสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรารมค่ะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะ ค่ะ นะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะได้รับเงินรางวัลพร้อมเกียรติบัตรค่ะ ผู้ได้รับรางวัลอย่าเพิ่งลงจากเวทีนะคะรอบนเวทีสักครู่หนึ่งนะคะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะการประกวดภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะการแสวผ้าประจำปีพุทธศักราช 2565 ค่ะได้แก่ สภาวัฒนธรรมอำเภอศรีรัตนะค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะจากอำเภอศรีรัตนะค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะและมาถึงรางวัลสำคัญของวันนี้ค่ะรางวัลชนะเลิศนะคะการประกวดภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะการแสวผ้าค่ะในงานมหกรรมรากวัฒนธรรมของดีบ้านฉันงานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษประจำปีพุทธศักราช 2565 นะคะในวันที่ 10 มีนาคม 2565 เวทีกลางสมเด็จพระศรี สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษค่ะขอแสดงความยินดีกับ ผู้สืบทอดมรดกภูมิปัญญาจากสภาวัฒนธรรมอำเภอ อุทุมพรพิสัยค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเป็นเยาวชนนะคะคนรุ่นใหม่ค่ะมาแสดงฝีไม้ลายมือในการแสวผ้านะคะวันนี้เราได้สืบทอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะคะที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของชาวจังหวัดศรีสะเกษนะคะหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยในเรื่องของการแสวผ้าค่ะไปสู่เยาวชนคนรุ่นหลังแล้วเรียบร้อยนะคะหวังว่าปีหน้าเราก็จะได้พบผู้แข่งขันที่มีอายุน้อยลงเรื่อยๆนะคะ ค่ะขอบพระคุณคุณพ่อเกษมสืบเสงค่ะแต่ว่าเรายังจะมอบรางวัลชมเชยอีกหลายรางวัลอยู่นะคะขอแสดงความยินดีนะคะ ค่ะขอแสดงความยินดีกับสภาวัฒนธรรมอำเภอปรางกู่ค่ะได้รับรางวัลชมเชยค่ะในโอกาสนี้ขอเชิญคุณพ่อประเมศวิเศษศรีเป็นผู้มอบรางวัลชมเชยให้กับผู้เข้าประกวดนะคะ ผู้เข้าประกวดก็จะได้รับเงินรางวัลพร้อมเกียรติบัตรเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะขอเชิญท่านประเมศต่อนะคะต่อไปเป็นรางวัลชมเชยจากสภาให้แก่สภาวัฒนธรรมอำเภอน้ำเกลี้ยงค่ะ ค่ะ ค่ะ และอีกอำเภอหนึ่งค่ะสภาวัฒนธรรมอำเภอราศีสไลค่ะได้รับรางวัลชมเชยค่ะ ก็เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่อีกทีมหนึ่งนะคะที่ จะมาแสดงความสามารถในการแสวผ้าและอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาของเรานะคะ ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ตระกูลแสงลับนะคะเป็นผู้มอบรางวัลชมเชยให้กับผู้เข้าประกวดจากสภาวัฒนธรรมอำเภอห้วยทับทันค่ะ
វៃពោ ពោវៃពោសង្ខាពោពោចំកែចំណាមុខ តា
ค่ะ ยังเรียนเชิญท่านอาจารย์ตระกูลมอบรางวัลอยู่นะคะ ลำดับต่อไปค่ะเป็นรางวัลชมเชยนะคะสำหรับสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองจันทร์ค่ะ วันนี้ผู้เข้าประกวดของเรา 13 อำเภอนะคะการมอบรางวัลก็จะมอบให้กับทุกๆท่านเลยนะคะเป็นกำลังใจนะคะให้กับทุกท่าน ค่ะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะยังเป็นคุณแม่ตระกูลอยู่ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับสภาวัฒนธรรมอำเภอยางชุมน้อยนะคะได้รับรางวัลชมเชยค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ตระกูลแสงลับมากๆนะคะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านสดศรีบุตรเพชรค่ะมอบรางวัลชมเชยนะคะให้แก่สภาวัฒนธรรมอำเภอ พายุค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และขอแสดงความยินดีนะคะกับสภาวัฒนธรรมอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณค่ะที่สดศรีบุตรเพชรก็ยังจะเป็นผู้มอบรางวัลอยู่นะคะ ขอบพระคุณค่ะและ2รางวัลชมเชยสุดท้ายนะคะขอเรียนเชิญ ท่านกาญจนาไพรวันนะคะผู้ทรงคุณวุฒิเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ และรางวัลชมเชยนะคะอีกหนึ่งรางวัลค่ะมอบแก่สภาวัฒนธรรมอำเภอเบญจลักษ์ค่ะ ค่ะ และสภาวัฒนธรรมอำเภอสุดท้ายค่ะสภาวัฒนธรรมอำเภอโนนคูนค่ะ ค่ะก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านกรรมการตัดสินและท่านประธานสภา ท่านรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษนะคะด้านหน้าเวทีรวมถึงนะคะผู้เข้าประกวดนะคะเดินมานั่งคุกเข่าด้านหน้าเวทีเลยค่ะบันทึกภาพร่วมกันนะคะเป็นประวัติศาสตร์ของชาวจังหวัดศรีสะเกษว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการบันทึกนะคะในการอนุรักษ์สืบสาน เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของชาวจังหวัดศรีสะเกษที่เป็นหนึ่งเดียวนะคะหนึ่งเดียวจริงๆขออนุญาตยืนยันว่าการแสวผ้าเป็น มรดกวัฒนธรรมหนึ่งเดียวของประเทศเรานะคะที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ผู้คนประนาม
ท่านผู้ได้รับรางวัลโชว์เกียรติบัตรนะคะ
ขอจงเลือนที่เตือนกับคนดีที่เขา